ทางดีหน่อยนี่สวยเลยนะ
เฮ้ยท็อป เจอพี่เจ๋งว่ะ <laughs>
ไม่ใช่หมายถึงตัวรถ
นี่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
บัง
นี่
ไปทักเลย บังข้างหลังมาเลยอะไรวะนี่ชั้นลอยฟ้าครับ นี่ เออ แล้วใครจะกดปิดแล้วเนี่ย นี่ห้องคาราโอเกะ
แต่เสียงมันก็นอนวนหมดเลยเนี่ย นอนได้ มีคนนอนนี่แหละ
ฮอต นี่พี่ปาเร็ว นี่
หรือก็ต้องไปด้วยกันเลยคันเดียวกันเนี่ยคันเดียว
ไปกี่คนไปเปล่า
พักขวางอยู่เลย
คันที่พักดิ
พักพักพัก พักพัก พักพาไปเซเว่นเลย พักปิดตัวอยู่ออกนะ เฮ้ย ไหนดู
ก็เอาก็มันอยู่ในเหตุการณ์สองคันไงจีโน่กับป้า
ไม่ถึงยังไงก็ไม่ทัน ตามไปก็ไม่ทัน
อารมณ์ขึ้นพอดีไง
รูดมาเลยนะ
เพราะพี่เห็นในรูป ห้องนี้มีร่มที่เลยเอา ออแกน ยิ้มหน่อย นี่ เมนูอะไรครับวันนี้เมนูอะไรครับ
ทีเด็ดเลยนี่
ทีเด็ดทีเด็ดนี่
เป็น
ไฟ
เป็นไฟ นี่ เชฟไหมนะพี่โต๊ดเชฟไหม นี่ ไม่ใช่
คุณชาคิดครับ
ไม่ใช่ซื้อหมูสับมาสับอีกรอบนึง
ก็ดีกว่าทำอะไรไปเรื่อย
ให้พังไปนะอันไป
ไม่รู้เดิน
หมดแล้วนะ
เดินถอยหลังอย่างเดียวเลย
เตรียมหมุนแล้วเตรียมหมุนแล้ว ลืมลองลืมลองแล้ว
ชอบยูทูบเบอร์
ไม่สั่งกันแล้วนะ
เอาผ้ามาเช็ดแล้วผมเช็ดให้
เอาแต่นี่มาดิแปรง
เราจะไปไหนบอกกันหน่อยดิวันนี้เราจะไปไหน
เสบียงเพิ่มครับ
ซื้อให้ใครเนี่ยซื้อให้ใคร
คนนี้นี่
เพราะอะไรเพราะอะไร
วันนี้โซดาไม่พอ
โอเค
ไม่ช่วยกันออกไงเมื่อกี้พี่ออกมาแล้วไม่อยาก เมื่อกี้พี่ออกเอาไปเลย
ย่างแน่ยังไม่ทอดปะล่ะ ยังไม่ทอดปะล่ะ ย่างเลย
โอเคทอดแล้วแต่ทอดเลยพี่
เหนียวมาแล้วอ่ะ
ทอดว่าไงพี่ก็ว่างั้นน่ะ
มีน้ำยาหรือเปล่า
นี่ครับเชฟ
เดี๋ยวเท้าหลุด
รอดเลย มีสองรอบ
ตัวไหน
อ้าวโดนแล้ว
เรียบร้อย
โดนแล้ว
ตั้งใจเปล่า
โดนแล้ว
เดี๋ยวมันจะไม่ใช่
เห็นไหม จากการดี จากการดี
ไม่รู้เอาแล้ว
เอ้ย เสียงเลยเหลือ
อุ้ย
เอ้ย
ไอคนออกกฎนั่นแหละ <laughs> ฟังไหนนะ ไปงี้เหรอ
นี่ได้
ข้างบนเนี่ยข้างบนก็
ไหนได้
เอ้ยรอดรอดรอด
ไม่รู้
เอามาพี่ทัก
ไม่รู้แล้วเหรอ ไม่รู้ด้วยเหรอ
มาเอาเลยดิ
เหลืออีกอันนะเหลืออีกอันเหลืออีกอัน
เหลืออยู่
เหลืออีกอันเหลืออีกอัน
เดี๋ยวพอดีผมมาเดี๋ยวพอดีมาถึงผมอยู่
เอามาทางไหนวะ
เมื่อกี้จับโทรศัพท์ด้านบนด้านบนด้านล่าง
เลยรีบกดเลย
โอ้
อุ้ยมา
โชว์ไป โชว์ไปหน้า
เรียบร้อย
ขอให้เจริญเจริญ
<laughs>
ไม่ได้กินเลยไง แล้วก็บอกว่าแข็งไง
ไม่อะไรกิน กินอยู่กินอยู่กินน้องกินอยู่
แล้วจบตรงนี้
ก็จีบรอไง
เออ
แล้วจบตรงนี้สองรอบแล้วนะ
ทะลุกล้องเลย ให้หน่อย
แต่เราต้องร้องคาราโอเกะนะ
แม่อันนี้ตอนแรกมี
ชะชะ จัดไปกับช่วงสนุกสนานสาช่วงนี้ครับผม เฮ้เฮ้ชะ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  เอ๊ะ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  ชะชะ เอ๊ะเอ๊ะที่เธอไม่ต้องการ เช็คบิลที่ฉันซื้อความเสียใจฉันจะจ่ายเอง
การจ่ายใช่ไหม
เอา
เอา
อร่อย ไม่น่าซื้อมา
ปล่อยใบไม้ทิ้งใบลงพื้นดิน ปล่อยให้นกหลงทางได้กางปีกบิน ไปตามเสียงที่ได้ยินในใจ ปล่อยให้เธอได้เจอทางที่ดี ปล่อยให้เธอได้มี ชีวิตใหม่ ปล่อยให้การเฝ้ารอของเธอ ได้เจอจุดหมาย ปล่อยความรักนำทางให้เธอ
ก่อนโผ นั้นเป็นคนดื้อ โผคือผู้ชายที่ดี
เออ
ตื่นตื่น เร็ว
ไอ้ทอน
ตื่นตื่น รัด
เราจะปรับแล้วเนี่ยมันเลยเวลาแล้ว
เออ เร็ว
เลยเวลาเกินแล้ว
โดนเลยโดนเลย
กี่โมงกี่ยาม
เออ
เราจะกลับบ้านกันแล้ว
โอ้โห
จะโดนปรับตังค์แล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมตั้งนาฬิกาปลุกนะ เท่ากับ
มึงจะปลุกเพื่อนใช่ไหม
ฮอต เฮ้ย อ่ะลุย เอาเตือนเตือนเอ้ย Happy birthday Happy birthday.
เอาเช็คเอาแล้วเขาจะกลับบ้าน
กลับไปย่างมาขายดีกว่า
เป็นเงาะป่าไม่เรียกป่า
อิ่มไก่แดงแล้วไง
ร้านใหญ่เลย